ล่าสุดตอนนี้มีการเปิดเผยถึงเรื่องของพฤติการต่างๆครับที่เป็นรายละเอียดออกมานะครับแล้วก็พบว่าการกระทำที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นการกระทำที่เรียกว่ามีขบวนการครับแล้วก็มีขั้นตอนที่ซับซ้อนดูจากข้อมูลแล้วน่าตกใจครับ จากการสอบสวนของเจ้าหน้าที่นะครับ พบว่ากลุ่มของนายภีมพงษ์นายช่างโยธาชำนาญงานกองจัดกรรมสิทธิ์สำนักการโยธากรุงเทพมหานคร อ้างโครงสร้างโครงการก่อสร้างถนนเชื่อมถนนสุวินทวงศ์กับถนนเลียบวารีเรียกรับเงินจากสนามกอล์ฟ เพราะตามแผนการก่อสร้างนั้นมีแนวขนานด้านข้างสนามกอล์ฟจึงมีการเสนอแก้แบบเพื่อเรียกรับเงินนะครับ โดยกลุ่มผู้ต้องหาเนี่ยเรียกเงินก้อนแรกเป็นเงิน5 ล้านบาทครับ โดยอ้างว่าจะทำการแก้แบบก่อสร้างถนนไม่ให้ต้องถูกเวนคืนที่ดิน ก่อนที่จะมีการเรียกเงินเพิ่มอีก1,500,000 บาท โดยอ้างว่าจะทำถนนลอดอุโมงค์ในสนามกอล์ฟไม่ให้รบกวนทัศนียภาพครับ แล้วก็ยังมีการเรียกเงินก้อนที่ 3 อีกนะครับ1,500,000 บาทนะครับ ซึ่งก็เป็นค่าติดตามทวงถามแล้วก็รวมเบ็ดเสร็จทั้งหมดแล้วเนี่ยก็ทั้งหมดเกือบๆจะ9 ล้านบาทนะครับในรายละเอียด ทางด้านพลตำรวจตรีจรุญเกียรติปานแก้วครับรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเปิดเผยว่านายช่างโยธารายนี้เป็นกลุ่มเดียวกับขบวนการสด 1% สด 1% คืออะไร สด 1% ก็คือจะเป็นวิธีการครับที่มักจะนำโครงการต่างๆของกรุงเทพมหานครเนี่ยไปเสนอกับผู้ประกอบการครับแล้วถ้าหากว่ารายใดสนใจก็จะมีการเรียกรับเงินสดนะครับคิดเป็น 1% ของข้อมูลโครงการ ซึ่งทรัพย์สินที่ตำรวจยึดไว้นั้นเชื่อว่าได้มาจากการกระทำผิด โดยการจับกุมผู้ต้องหาเมื่อวานนี้นะครับมีผู้ต้องหารวมแล้ว4รายแม้ว่าทั้งหมดจะยังให้การปฏิเสธแต่ว่าพลตำรวจตรีจรูญเกียรติมั่นใจครับว่าพยานหลักฐานที่มีอยู่นั้นเพียงพอที่จะสามารถดำเนินคดีได้
ส่วนใหญ่นะ ก็คงจะไปหลอกเขา นะไปหลอกนะครับ ไอ้ชุดเนี้ยรู้สึกว่า ข้อมูลทางลึกๆเขาเรียกไอ้ชุด 1% มันจะเรียกเขาว่าในโครงการอะไรก็ 1% เขาเรียกชุด 1%
ขณะที่นายชัชชาติสิทธิพันธ์นะครับผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ยืนยันว่าดำเนินการอย่างจริงจังไม่ละเว้นพร้อมกับเปิดเผยว่าขณะนี้ได้มีการประสานกับตำรวจปปป.และเจ้าหน้าที่ปปท.สืบสวนอีก6กรณีต้องสงสัยครับว่าจะมีการทุจริตเกิดขึ้น สำหรับกรณีของสนามกอล์ฟนี้นะครับกลุ่มผู้ก่อเหตุเนี่ยเข้าติดต่อกับทางสนามกอล์ฟตั้งแต่ปลายปี 2561 มีการเข้าพบแล้วก็อ้างความคืบหน้าเพื่อเรียกรับเงินกันเป็นระยะก่อนที่ผู้เสียหายจะรู้ความจริงเมื่อปลายปีที่แล้วว่าการถูกเวนคืนที่ดินนั้นถูกกำหนดแล้วโดยรวบรวมข้อมูลเข้าร้องทุกข์แล้วก็นำไปสู่การจับกุมเมื่อวานนี้ครับ